สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเอลียายิ้มเจริญ ชื่อเล่นชื่อกอหญ้าค่ะ วันนี้หนูจะมาท่องภาษาพาที เป็นคำสระโอ ท่องถึงหน้าที่ เก้าสิบสาม ถึงหน้า เก้าสิบหก นะคะ และท่องต้องออกเสียงสระโอด้วยนะคะ โอกับโอ แต่ว่าตอนนี้เขาจะท่องเป็นโอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาท่องเลยนะคะ ลอโอทอรถ ซอโอมอโซไม้โทส้ม คอโอนอคนไม้โทค้น ต่อไปหน้า เก้าสิบสี่ นะคะ จะเป็นคำหอนำนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นค่ะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทุกคน เออจริงด้วย คิดดูผิด หอมอไอไหม หอยออุดอหยุด หอมออกหมอก หอรออานอหลาน ต่อไปเรามาอ่านหน้า เก้าสิบห้า นะคะ ก็แต่ว่าเขาจะอ่านแจกลูกนะคะ อ่านแจกลูกนะคะ หรือว่าจะอ่านว่าอ่านแจกลูกคำหรือว่าจะอ่านว่าอ่านแจกลูกก็ได้นะคะ คำตรงนี้อะค่ะเขามีที่อ่านอยู่นี่ อ่านแจกลูกค่ะ หรือว่าจะอ่านแจกลูก หรือว่าอ่านธรรมดาก็ได้นะ ไม่ต้องไปอ่านแจกลูกก็ได้ทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะออกเสียงสระโอ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะว่าสระโอหน้าตายังไง สระโอก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่คือนี่เลยค่ะสระโอ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าข้อนี้มันจะไม่มีสระโอ มันจะหอมอยไอไหม อันนี้ทุกคำนี้มาเป็นคำหอนำแต่ว่าต้องมีสระโอ แต่คำบะแต่คำข้อหนึ่งนะคะ เขาจะไม่มีเสียง ไหนทุกคนลองอ่านสิ หอมอไอไหม มันก็แค่จะเป็นเสียงสระไอนะคะ นี่มันจะมีทุกอ่านนะคะ แต่ว่าปกติเขาจะอ่านว่า เขาจะชี้ตัวสะกดว่านะคะ ทุกคนเห็นเขาไหมว่าสะกด สะกดว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นไหม เรามาอ่านก่อนเลยนะคะ มาเรามาอ่านหน้าเก้าสิบห้าเลยเนาะ เดี๋ยวเราอ่านเลยนะคะ กอโอโก ตอโอโต ปอโอโป ขอโอโค พอโอโพ หอโอโห คอโอโคนอโอโน รอโอโร ต่อไปหน้าที่ เก้าสิบหก แต่หน้าที่ เก้าสิบหก จะเป็น จะว่าจะอ่านโดยไม่ออกเสียงสระ จะอ่านโดย สระโอนะคะ นี่ แต่ว่าปกติเขาจะเป็นตัวทำแบบนี้กันนะคะ ถ้าโรงเรียนจังหวัด ถ้าโรงเรียนนิคมสร้างตัวเองจังหวัดระยองหนึ่งค่ะ นี่ และนี่เราคืออยู่โรงเรียน โรงเรียน นิคมหนึ่งนะคะ นี่ แต่จริงๆเราเลขที่ยี่สิบแปดนะคะ แต่ว่ามันเป็นเล่มอีกห้องหนึ่งค่ะ นี่ภาษาพาทีภูผาและน้ำใสนี่ค่ะ คนเสื้อสีชมพูเขาชื่อว่าน้ำใส คนเสื้อสีฟ้าเขา ชื่อว่าภูผา เดี๋ยวเรามาอ่านเลยนะคะ ไม่ต้องอ่านจะอกงอจงเลยนะคะ อ่านแปลว่าจงผงคงแล้วพวกนี้ไปเลยนะคะ เราจะมาอ่านเลยนะคะ จงผง คง ลง บน จน ขน คน จม ดม สม ลม ตก ปก หก นก จด อด สด มด กบ ตบ ศพ พบ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวทำดีๆก่อน โอเค ตอนนี้เราก็อ่านถึงหน้าที่เก้าสิบหกนะคะ นี่เลย เก้าสิบหก เราอ่ะ อ่านไปถึงหน้า ตอน ตอนนี้ หนูอยู่ ห้องสองทับหนึ่งนะคะ แต่ว่า แต่ว่ามัน แต่ว่าอยู่ปนะคะ ในปสองทับหนึ่ง มีปหนึ่งทับสองด้วยค่ะ มันจะ แต่ว่าห้องเราจะอ่านไปถึงหน้าที่เก้าสิบหกตัวเล็กตรงนี้ค่ะ เห็นนะคะ นี่ นี่เลยทุกคนมันมีหลายหน้ามาก เนี่ยมีหลายหน้ามากเลยอ่ะทุกคนดู ดู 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 ดูดิมีหลายหน้ามาก อันนี้คือบทที่ หกนะคะ ค่ะบทที่หกนี่บทที่หกเลย บทที่หกตัวเนี้ย อันนี้เขาจะเอาว่า บทที่หกมีน้ำใสนะคะ แต่ว่า ไอตัวเนี้ยมันจะยากไปหน่อยนะคะเราอ่านหน้านี้ไปแล้วใครอยากให้เราอ่านหน้านี้ก็ สามารถบอกไม่ได้เลยนะคะ หน้านี้ก็จะเป็น หน้าที่หน้าที่เท่าไหร่ แปดสิบนะคะนี่ก็คือหน้าที่แปดสิบใครอยากให้น้องกอย่าอ่านหน้าที่แปดสิบก็พิมพ์มาได้เลยนะคะ อ่านไปหน้าเยอะจนเกือบจะจบหน้าแล้วนะคะ แต่จริงๆมันมีกี่หน้า แต่จริงๆมันมี กี่หน้าเดี๋ยวดูเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ มันมีหนึ่งหน้าสองร้อย ห้านะคะ นี่เลยทุกคนถ้าหน้าสองร้อยห้ากับสองร้อยสี่ยากมากทุกคนหน้าเนี้ยจะยากจนต้องโดนครูตีด้วยนะคะหน้าเนี้ย แต่ว่าหน้านี้ต้องตั้งใจฟังนะหน้านี้รู้สึกจะยากๆหน่อย ถ้าใครทำหน้านี้ไม่ทันนะหน้าที่ สองร้อยห้ากับสองร้อยสี่ใครทำไม่ทันจะโดนครูตีด้วยนะคะ แต่อันนี้มันเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะนี่ปีที่สองนี่ ตอนนั้นเราอยู่ปีที่หนึ่งแต่ตอนนี้เรามาอยู่ปีที่สองแล้ว ตอนนั้นเราอยู่โรงเรียนบ้านมาตาพุทธแต่ว่าโรงเรียนอันที่หนึ่งอยู่โรงเรียนวุฒินันท์โรงเรียนอันที่สองอยู่โรงเรียนบ้านมาตาพุทธโรงเรียนอันที่สามคือโรงเรียนนิคมพัฒนาสร้างตัวเองจังหวัดระยองหนึ่งชื่อยาวมากเขียนชื่อโรงเรียน ไม่ได้เด็ดขาดเลย อังกฤษ ไทยไม่รู้เด็ดขาดเลยค่ะ ช่วยพิมพ์มาหน่อยนะคะว่าโรงเรียนนิคมสร้างตัวเองจังหวัดระยองหนึ่งมีตัวอะไรบ้างช่วยพิมพ์มาบอกด้วยนะคะ แต่ตอนนี้น้องแต่ตอนนี้น้องก็ยังขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ